นี้พร้อมเสิร์ฟความมันไปกับเหล่าคุณพลสายเลือกใหม่และการกลับมาบนเวทีไทยไฟลี่ของพยักษ์ภูเขาไฟ ซึ่งเล็กสิทธิ์ผู้ใหญ่เท่ปทาเดชทรงวุฒิสิทธิ์ด็อกเตอร์ชานชัยรักโรกกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่2องปทาแจ็คคูเปอร์เฮนเร์สาโรงเรียนกีฬาโฮราปทาพิทบูสามชัยวิเศษส,สุขและจ้างจิตเต้าปทาอายุบารีพบกันที่มีแอคทีฟไบายเทควันด์ถ่ายทอดสดเวลาสิบนาฬิกาถึงยีนาฬิกาทางช่อง 8, ง8และยูทูบไทยไฟล์ออฟฟิเชียลขระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศไทยไฟล์ลีสองพันยี่สมื ร่วมหนุนว่าทีมภาคใด,ดจะได้เป็นแชมป์อีซูซูไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพครั้งนี้แล้วมาสนุกเร้าใจกันต่อในไทยไฟเศรษฐีเรือทองพบกับเหล่าซูเปอร์สตาไทยไฟนำทัพโดยแสนชัยปถถตทเตงหนึ่งน้องโอไลออนและเชี่ยวเพ็รในวันอาทิตย์ที่20ตุลาคมณลานกิจกรรมวัดผู้น้อยอำเภอบ้านมีจังหวัดลบบุรีถ่ายทอดสดเวลา18นาฬิกาถึง21นาฬิกา40นาทีทางช่อง8และยูทูปไทยไฟออฟฟิเชียล สวัสดีครับผมนัทาน,นันชันซื่อยินดีตอนรับท่านเข้าสู่การชั่มหนักไทยไฟล์ลิก50 Ladies and Gentlemen please welcome to the Ceremony w i t n t in face of a Thai Fight League 50 Let's get started with the first night of the evening in the Super Fight 65ก i l o กรั m in the ring first in white corner ผมการัดูตาเบรราปร์ริสิลฮ i เดอร์อัลคันเารา อัดิสโอนแนนต์อิมแลคอ้อหนอร์ฟอมสตูนไทยแลนด์ผู้วันไหนเกาะเต่ามวยไทยเว้นีฟอเฮดเดอร์65กรัมฟอเฮดเดอร์เวนีฟอร์ผูวันไหน 65กิโลกรัมสำปัไหน นาอินซ uh, nah. uh, ูเปอร์ไฟ67กิโลกรัมอินฮอดดินฟิ์สอินไวท์คอเนอร์ฟอร์มมาเลยเมียนมามันเยจอสัวอานิสโปอรเนนอินแบล็คคอเนอร์ผมนัรอน่าจะสิงห์มาไทยแหละดินดำโรงเรียนกีฬาโคราเวรีฟอร์มานเย 67กิโลกรัมระมาัเย่เวันดินฟันดินดับ66.9กิโลกรัมฟันดินดับ ปั Coming Super ights, New York City, ่มอีกครัอินซูโ75กิลกัมอนเทอร์ดิ้งฟอร์สอินไวด์คอเนอร์ิวยอร์กซี้แฮรี่โลเปซอานิสเฟเนนอินแบล็คคอเนอร์ผมนัก่าวสีธรรมราชไทยแหลกตวันออกสีโอปอวันน้เป็ฮร์รี่ 7 5ลกรัมของแฮร์รี่เวเนีฟัตวันออก7 4.9กิลกรัมฟัตวันออก เอร์ไฟสิตกิโลกรัมอ n the first อร so. erm ์สอ r o r วท r คออุบลราชธานีไทยแลนด์พิบูสามชัยวิเศษสุขันท์ n ิสปอร์นส์อินแบล็คคอนร์ผมนครราชสีมาไทยแลนด์เพชรเริงสางโรงเรียนกีฬาโคราชเวดีฟกบพิบูล 64 8ิโลกรรมพิษปูว65ิโลกรรมพิษสัง นาอินซปอร์ไฟเซอ3กิโลกรัมอินเทอร์เน็ตเฟิร์สในไวท์คอเนอร์จากแอลจีเอสอัลจีเรียอายูบารีอิสปอนเนนต์ในแบล็คคอเนอร์จากยูนานจีนฉางจีเทาเวอีฟอร์อายู 73 so kg for Ayu. Wenin for Shang. อัน n ั up นึ่งในซู i ปอรฟ65กิโลกรัม In r ดอร์ดิ้งเฟิ white corner f r o m o u r f r ร n c e Mike the ร์เดรียอัน p o n e n t in black corner from o ากกำแพงเพชรไทยแลนด์ u ชบรีลูกสิษย์น้ำชาย a i t i n g for Mike. Sixty five, you'll come for Mike. Waiting for Shaburi. Sixty five, you'll come for Shaburi. หน้ Now, for the main event of the evening in super fight 61กิโลกรัม i n t r i r s t in white c o t n o r from สุรา t าน i ไทยแล a ด์เดชทรงวุฒิ10ดรชานชัย Anishpann ใน black c o t n o r from Buriram ไทยแลนด์ขุณสึกเล็กสิ0ผู้ใหญ่เท่เวีนิสเดชทรงวุฒิ 61กิโลกรัมฟฟเดชทรงบุตรเวเนฟคุณสึกเล็ก61กิโลกรัมเฟคุณสึกเล็ก จากกันไปนะครับก็ยิลดีตามรับชมไทยไฟลกก์ววลิก50นาบีแอคทีฟไบเทคบุรีแล้วพบกันในพรุ่งนี้เวลา18นาฬิกาถึง20นาฬิกาถ่ายเท่าสดผ่านทางช่อง8กดเลข27และทาง YouTube Thai Fight Official before eleven ไปก a นวอช h ทยไฟ g ิก50 at บีอีดแอคทีฟไบเทคบุรี and we will see you tomorrow night at 6 to 8 p.m. live on channel 8 on youtube thai fight international แลวกก้วพบกนันในพรุ่งนี้สำหรับไท l e a ล u กครับ านี้พร้อมเสิร์ฟความมันไปกับเหล่าคุณพลสายเลือดใหม่และการกลับมาบนเวทีไทยไฟลี่ของพยักษ์ภูเขาไฟคุณซึ่งเล็กสิทธิ์ผู้ใหญ่เท่ปัทะเดชทรงวุฒิสิทธิ์ด,ด็อกเตอร์ชานชัยพร,ระกระโหลกกองร้อยบัิบัญการพิเศษที่สองปะทะแจ็คคูเปอร์เฮนเซอร์สามโรงเรียนกีฬาโหราปะทะพิษบู่สามชัยวิเศษสุขและจ้างจิตเต้าปะทะอายุบารีพบกันที่พีทแอคทีฟไบเทคบุรีถ่ายทอดสดเวลา18บแนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกาทางช่องแปดและยูทูบไทยไฟล์ออฟ มเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศไทยไฟลี่2024มาร่วมหนุนว่าทีมภาคใดจะได้เป็นแชมป์อีสูสูไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพครั้งนี้แล้วมาสนุกเร้าใจกันต่อหนไทยไฟเศรษฐีเรือทองพบกับเหล่าซุปเปอร์สตาไทยไฟ นำทัพโดแสนชัยปตทเต่งหนึ่งน้องโอไลออนและเขี้ยวเพ็ดในวันอาทิตย์ที่20ตุลาคมณลา,านกิจกรรมวัดผู้น้อยอำเภอบ้านมีจังหวัดลบบุรีถ่ายทอดสดเวลา18นาฬิกาถึง21นาฬิกา40นาทีทางช่อง8และยูทูปไพรไฟ,ไฟออฟฟิเชียล